วันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกา ที่ห้องประชุมสีชมพู อาคารเฉลิมพระเกียรติฉลองสิริราชสมบัติครบ หกสิบ ปี มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ปรีชาศรีเรืองฤทธิ์ อธิการบดี มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์ เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการสมรรถนะอาชีพนักวิจัยเพื่อพัฒนาสังคม โดยคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีจัดกิจกรรมขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงวันที่ สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ให้กับบุคลากรภาครัฐ ภาคเอกชน และประชาชนได้เข้าร่วมโครงการ โดยคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีได้เชิญผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ ญาณกร โทประยูร นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบางสมบูรณ์ อำเภอองครักษ์ จังหวัดนครนายก มาเป็นวิทยากรในครั้งนี้ โดยมีผู้สนใจเข้าร่วมโครงการจำนวน สี่สิบสอง คน